เข้าไม่ได้นะคะ
หมายความว่าไงคะ เข้าไม่ได้
คุณอะไม่เหมาะสมกับร้านหรูแบบนี้หรอกค่ะ ลูกค้าด้านหลังเชิญเข้าร้านได้เลยค่ะ
ลูกค้าที่มาทีหลังฉันเนี่ยเข้าได้ แต่ทำไมฉันมาก่อนถึงเข้าไม่ได้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าลูกค้าคนนั้นเขาแต่งตัวดูมีอันจะกินไงคะ
อ๋อ แบบนี้ก็เรียกว่าเลือกปฏิบัติอะสิคะ
เกิดอะไรขึ้นอะกี้
ก็ขอทานคนนี้สิคะ จะเข้ามากินร้านอาหารเราไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
นี่กี้ ไปว่าเขาแบบนี้ได้ไง ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรกันคะผู้จัดการ
เธอจะขอโทษดีๆ หรือจะให้ฉันไล่เธอออก
ขอโทษค่ะ
ผมต้องขอโทษแทนพนักงานคนนี้ด้วยนะครับ พอดีเธอเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะ อย่าไปถือสาเลยครับ คุณลูกค้าเชิญเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรกันคะเนี่ยผู้จัดการ ไหนผู้จัดการบอกว่าให้ฉันคัดเลือกลูกค้าที่แต่งตัวดูดี ไอ้พวกแต่งตัวจนๆ ไม่ให้เข้าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ แต่วันอื่นเนี่ย เธอจะคัดเลือกคนยังไงก็ได้ ตามใจเธอเลย แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้
วันนี้มันทำไมเหรอคะ
ที่เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าวันนี้จะมีนักรีวิวอาหาร มารีวิวร้านเรา เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้
นักรีวิวอาหารคงไม่แต่งตัวสภาพแบบนั้นหรอกมั้งคะ
นี่ ใครจะไปรู้ล่ะ เขาอาจจะปลอมตัวมาเป็นลูกค้าคนใดคนหนึ่งในร้านเราก็ได้นะ
เอ่อสวัสดีจ้ะ ฉันมาทานอาหารร้านนี้นะจ๊ะ
เชิญเลยครับ เลือกโต๊ะนั่งได้ตามสบายเลยนะครับ
ผู้จัดการคะ เราปล่อยขอทานเข้าไปในร้านสองคนแล้วนะคะ แล้วถ้าสองคนนั้นเนี่ยไม่ใช่นักรีวิว เราจะทำยังไงกันนะคะ
มันจะไปยากอะไร ถ้ามันไม่ใช่นักรีวิว ก็แค่ไล่มันออกจากร้านไปไง ไป เธอไปรับออเดอร์ได้แล้ว
ค่ะ
เอาเป็นว่าเธอไปรับออเดอร์โต๊ะที่ลูกค้าเนี่ยแต่งตัวดีๆ ที่เหลือเนี่ยเอาเป็นว่าฉันจัดการเอง
ได้ค่ะผู้จัดการ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
เออฉันขอเป็นข้าวเปล่าหนึ่งจานนะคะ แล้วก็ยำปลากระป๋อง แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งแก้วค่ะ
ดูจากอาหารที่สั่ง คนนี้ไม่น่าใช่นักรีวิวแน่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าจะมาสั่งแค่ข้าวเปล่ากับยำปลากระป๋องเนี่ยร้านเราไม่ขายให้นะครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
นี่คุณไม่แหกตาดูหน้าร้านอาหารหน่อยนะครับ ก่อนจะเดินเข้ามา ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นร้านอาหารหรูอะจะมาสั่งอาหารเหมือนกับแบบกินข้าวข้างทางแบบนี้ไม่ได้นะครับ
เออแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าไม่ใช่เหรอคะที่จะสั่งอะไรก็ได้อะ
ไม่ได้นะครับ การทำแบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติร้านเรามากๆ จะมาสั่งข้าวเปล่ากับยำปลากระป๋องในราคาไม่ถึงร้อยบาทแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันเปลืองแอร์ เปลืองที่นั่ง เปลืองช้อนส้อมถ้วยชาม เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากสั่งอาหารที่นี่เนี่ย คุณต้องสั่งอาหารจานละสามร้อยบาทขึ้นไปเท่านั้น
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอคะ
ถ้าไม่พอใจเนี่ย ออกจากร้านเราไปครับ ไม่ง้อ
เอ่องั้นเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะเอาเมนูที่ราคาสามร้อยขึ้นสองอย่างนะคะเอาที่กินอิ่มแล้วก็คุ้มกับราคาค่ะ
ได้ครับ งั้นรอสักครู่ เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะครับ
อ่า
รับอะไรดีครับ
เอ่อแป๊บนะจ๊ะ
นี่อย่าบอกนะว่าที่เลือกนานเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายอะ
อ๋อ เปล่าจ้ะ งั้นเอาเมนูแนะนำของทางร้านมาสักสามสี่อย่างก็ได้จ้ะ
เมนูแนะนำของทางร้านเนี่ยราคาสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีตังค์จ่ายไหวเหรอ
เออไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันดูจากราคาแล้วอ่ะ ฉันจ่ายไหวค่ะ เออแล้วก็ขอน้ำส้มด้วยแก้วหนึ่งนะคะ
ดูจากที่สั่งเมนูแนะนำของร้าน หรือว่าคนนี้จะเป็นนักรีวิว อ๋อ ได้เลยครับ งั้นคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ นี่ฉันว่าไอ้ผู้หญิงที่นั่งตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นนักรีวิวชัวร์เอาเป็นว่าเธอใส่ใจตัวนั้นเป็นพิเศษนะ เข้าใจไหม
แล้วอีกโต๊ะหนึ่งล่ะคะ
ไอ้โต๊ะนี้อ่ะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะหาทางไล่มันออกจากร้านเอง
อาหารครบแล้วนะคะลูกค้า ทานให้อร่อยนะคะ
เอ่อฉันสั่งไปแค่สี่อย่างนะคะทำไมมาห้าอย่างอะคะ
อ๋อ พอดีเป็นสิทธิพิเศษของทางร้านนะคะที่แถมให้กับลูกค้า หวังว่าลูกค้าคงจะประทับใจนะคะ
<laughs> ประทับใจค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
อาหารคุณลูกค้าได้แล้วนะครับ
นี่มันอะไรกันอ่ะ นี่คุณเอาอาหารมาเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เอ้าก็คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเอาอะไรก็ได้ที่ราคาสามร้อยขึ้นไป
แต่ว่าไอ้เศษอาหารพวกนี้เนี่ยนะ ราคาสามร้อยเลยเหรอคุณ
อาหารในร้านหรูติดแอร์มันก็ราคาประมาณนี้แหละ
นี่คุณจะบ้าเหรอ มันไม่ใช่อาหารคนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อาหารคนได้ไง อาหารแบบเนี้ยเหมาะกับคุณจะตาย
ทำไมคุณพูดจากับลูกค้าแบบนี้อ่ะ
นี่แกคิดจริงๆเหรอ ว่าฉันจะเห็นแกเป็นลูกค้าเนี่ย เนี่ยถ้าไม่พอใจนะ เชิญออกไปกินร้านอาหารร้านอื่นได้เลย เอาร้านอาหารที่แกพอจะจ่ายไหวอะไม่ใช่มานั่งกินในร้านอาหารหรูๆแบบนี้ แล้วก่อนจะไปเนี่ยก็ช่วยจ่ายค่าอาหารมาด้วยนะ ทั้งหมดก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมน้ำ
นี่คุณเห็นฉันแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม คุณถึงได้เลือกปฏิบัติ
ก็แหงดิ แต่งตัวแบบเนี้ยเข้ามานั่งกินอาหารในร้านเนี้ยมันก็บุญหัวขนาดไหนละ
อ๋อ ร้านนี้เป็นแบบนี้เองเหรอ ไหนโฆษณาไง ว่าบริการทุกระดับประทับใจ แล้วนี่อะไร
ไอ้บริการทุกระดับประทับใจเนี่ยนะมันคือเรื่องจริง แต่ไม่ใช่ลูกค้าระดับล่างๆแบบแกอะ
อืม ฉันคิดไม่ผิดจริงๆเลยที่ทำแบบนี้ ผู้จัดการร้านงั้นเหรอ
นี่ แกเลิกพามได้แล้ว แล้วก็จ่ายเงินค่าอาหารมาซะ เก้
อ่ะ ฉันจ่ายผ่านบัตรนะ
เออผู้จัดการคะ ฉันจำได้ว่าบัตรสีทองแบบเนี้ย วงเงินมันไม่ต่ำกว่าสิบล้านเลยนะคะ
<laughs> ของปลอมมาสิไม่ว่า สภาพอย่างนี้เนี่ยนะ มีบัตรวงเงินเป็นสิบล้านอะไป แกรีบจ่ายแล้วรีบใส่หัวไปได้แล้วไป
ปลอมไม่ปลอมเนี่ย ก็ลองไปรูดดูสิ
เฮ้ย บัตรจริงเหรอวะเนี่ย ผู้จัดการคะ บัตรจริงค่ะ
นี่คุณเป็นใครอ่ะ
นี่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ เอ้าคุณแอน คุณแอนจริงด้วย นี่คุณแอนมารีวิวร้านอาหารให้ผมใช่ไหมครับ
รีวิว
ใช่ ฉันเป็นนักรีวิว คุณเป็นเจ้าของร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ว่าแต่ร้านผมเป็นยังไงบ้างครับ รสชาติอาหารบริการถูกใจไหมครับ พอจะได้คะแนนรีวิวสักห้าดาวไหมครับ
คุณก็ดูสิคะ ว่าพนักงานของคุณเนี่ย เอาอาหารอะไรมาเสิร์ฟให้ฉัน
เฮ้ย นี่ใครเอาของแบบนี้มาเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ย
อย่าว่าแต่อาหารเลยค่ะ ที่ไม่ผ่าน บริการก็ห่วยแตก พนักงานกับผู้จัดการเนี่ย พูดจาดูถูก เลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบเนี้ยอย่าว่าแต่ห้าดาวเลย ครึ่งดาวฉันก็ไม่ให้
พวกแกทำร้านอาหารฉันเสียชื่อเสียง พวกแกต้องรับผิดชอบ
นาย ผมขอโทษอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นนักรีวิวอ่ะ ผมคิดว่าผู้หญิงตัวนั้นซะอีกอ่ะ
เออฉันไม่ใช่นักรีวิวหรอกค่ะ ฉันก็เป็นแค่ขอทานธรรมดาธรรมดา เออผู้หญิงคนนี้จ้างให้ฉันมาทานอาหารที่นี่อะค่ะ ทำบุญทำทานจ้า ห้าบาทสิบบาทก็ได้จ้า ทำบุญทำทานจ้า ทำบุญทำทานจ้า ทำบุญทำทานจ้า
น้อง อยากได้เงินใช่ไหม อืม
โห หมื่นหนึ่งเลยเหรอพี่
ไม่ต้องตกใจไปหรอก พี่ไม่ได้ให้น้องฟรีๆหรอก พี่มีข้อแม้หนึ่งข้ออะ
ข้อแม้อะไรอะคะพี่
พี่อยากให้น้องเนี่ยไปนั่งกินที่ร้านอาหาร บี เอส ซี ตรงกลางซอยนี้หน่อยอะจ้ะ
โอ้โหพี่ ร้านหรูขนาดนั้นอะ เขาจะให้หนูเข้าเหรอคะ แล้วหนูต้องสั่งอะไรบ้างอะพี่
พี่อยากให้น้องเนี่ยสั่งเมนูที่แพงที่สุดของร้านสัก สามสี่ เมนูอะจ้ะ
ก็ได้ค่ะ
ขอโทษนะครับนาย ถ้าผมรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนักรีวิวอ่ะ ผมคงไม่ทำอะไรแบบนี้หรอกครับ
มาขอโทษตอนเนี้ยก็คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ายังไงเนี่ยฉันก็ต้องรีวิวร้านอาหารเนี่ยตามจริง
โถ่เว้ยเพราะพวกแกสองคนแท้ๆ พวกแกต้องรับผิดชอบ ฉันไล่พวกแกออก
นาย
เป็นเพราะผู้จัดการแท้ๆเลยอะฉันต้องมาซวย โดนไล่ออกไปด้วยเลยเนี่ย
อีใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็ถ้าพวกคุณสองคนเนี่ยไม่เลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้ ไม่ดูถูก บริการลูกค้าทุกคนเท่าเทียมกัน เรื่องแบบนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก ฉันหวังว่าจะหางานใหม่ได้เร็วๆนะ ไปก่อนนะคะ
ครับ เฮ้ย นี่
เบาๆสิคุณ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย มาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ยฮะ
โอ๊ยเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมอะคุณเรื่องมันยาวอะแต่ตอนเนี้ยช่วยฉันก่อน
เออเออเออครับ
เร็วๆสิ
อืม นี่คุณ ผมช่วยคุณแล้วนะ แล้วทีนี้คุณบอกผมได้ยังว่าคุณเป็นใคร คุณมาโผล่ที่นี่ได้ไงฮะ นี่อย่าบอกนะว่า คุณไปขโมยเด็กเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยเปล่านะคุณนั่นน่ะลูกของฉัน อ่ะเธอมาหาแม่เร็วลูก โอ้โห
นี่คุณ คุณทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าเนี่ย
ฉันฉันเปล่านะคุณ
ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมาแล้วทำไมคุณต้องทำตัวแปลกๆผมมาแปลกๆแบบนี้ด้วยฮะ
เออคือ ถึงฉันพูดไปอ่ะคนรวยอ่ะคุณคงไม่เข้าใจหรอก
งั้นคุณก็พูดมาก่อนสิว่าคุณทำอะไรมา
เดี๋ยวค่อยคุยนะคุณแต่ตอนนี้คุณช่วยฉันขึ้นจากหลุมนี้ก่อน
เอามา ไอ้หนูมา
มามา โอเค งั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าไปพักบ้านคุณก่อนนะ
เอ้ยคุณคุณเออเดี๋ยวก่อนสิคุณคุณ คุณ ผมยังไม่อนุญาตเลยนะเฮ้ย นี่คุณ คุณถือวิสาสะเข้ามาในบ้านคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แป๊บเดียวนะคุณฉันขอเวลาไม่เกินสิบนาทีนะ
สวัสดีครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีใครอยู่ไหมครับ
สวยแล้ว ตามมาถูกได้ไงเนี่ย คุณคุณอย่าเพิ่งบอกตำรวจนะว่าฉันกับลูกอยู่ที่เนี่ย
นี่มันหมายความว่าไงครับคุณ ทำไมตำรวจถึงตามตัวคุณน่ะ นี่คุณต้องไปทำเรื่องไม่ดีมาแน่ๆใช่ไหมครับ
เอาน่าคุณฉันสัญญานะถ้าคุณช่วยฉันเนี่ยฉันจะเล่าให้คุณฟังหมดทุกอย่างเลย
คุณครับคุณ
เออเออครับครับ คุณ เข้าไปหลบในครัวไป ไป คุณตำรวจครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมได้รับรายงานมาว่า มีแม่ม่ายลูกติด เข้าไปขโมยนมกับแพมเพิร์สในห้างสรรพสินค้า ก่อนจะหลบหนีไปทางท่อระบายน้ำ คาดว่าน่าจะมาโผล่ที่บ้านคุณนี่แหละครับ
คุณตำรวจว่าอะไรนะครับ ขโมยนมกับแพมเพิร์สเหรอครับ
ใช่ครับ ยังไง ผมขอเข้าไปค้นในบ้านคุณหน่อยนะครับ เผื่อคนร้ายจะเข้ามาขโมยของในบ้านคุณ
เออคุณตำรวจครับ จะไปไหนล่ะครับ
ผมจะไปดูในครัวนะครับ
คุณตำรวจครับ คนร้ายเนี่ยไม่ได้มาบ้านของผมหรอกนะครับแต่ถ้าเธอมาเนี่ย ผมจะรีบจับส่งคุณตำรวจทันทีเลยครับ ตอนนี้ ผมคิดว่าเธอน่าจะเข้าบ้านของคนอื่นนะ คุณตำรวจน่าจะไปดูบ้านของคนอื่นดีกว่านะครับ เออ คนร้ายอ่ะ ก่อนที่เขาจะหนีไปครับ
ก็ได้ครับ คุณก็ ปิดประตูปิดรั้วให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่คนร้ายจะบุกเข้ามา
ครับ
เสียงเด็กนี่นะ มันหลบอยู่นี่นี่เอง
คุณตำรวจครับ ใจเย็นก่อนนะครับ
คุณครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นหัวขโมยนะครับ ส่งตัวเธอมาให้ผมเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ครับ คือสองคนนี้เป็นลูกเมียของผมเองครับ
ฮะ อะไรนะครับ
มา เอ้ย เอ้ย คือเมียผมเธอสติไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเที่ยวขโมยของคนอื่นไปทั่วครับ นี่ครับ ผมขอโทษแทนเมียผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากขอโทษร้านซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เงินเนี่ยผมฝากไปจ่ายค่าของที่เมียผมขโมยมานะครับ ห้าพันเนี่ยน่าจะพอนะครับ หรือถ้าหากไม่พอเนี่ย ให้เจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตติดต่อมาเบอร์นี้ของผมได้เลยครับ คุณตำรวจครับ ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณตำรวจมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้คุณตำรวจเดือดร้อนนะ
ไม่เป็นไรครับ ยังไงคุณก็ดูแลลูกเมียคุณให้ดีๆนะครับ อย่าให้ไปก่อเรื่องที่ไหนอีก
อะไรนะ ลูกเมีย
แม่ เฮ้ยจะมาทำไมไม่บอกผมซะก่อนล่ะ มาเดี๋ยวผมช่วยถือของมา
ตาอาร์ต แกไปมีลูกมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ่อเออ แม่ นี่แม่ลืมกินยาอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ก็ผมบอกแล้วไงให้แม่กินยาตามที่หมอสั่งจะได้ไม่หลงหลงลืมลืม พอดีว่าแม่ผมแกเป็นอัลไซเมอร์นะครับ
โถ น่าเห็นใจคุณกันนะครับเนี่ย เมียก็สติไม่ดี แถมแม่เป็นอัลไซเมอร์อีก งั้นผมไม่รบกวนแล้วครับ ขอตัวนะครับ
โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
ตาอาร์ต นี่มันอะไรกันแกแอบไปมีลูกมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่
เออแม่ครับ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดไปอ่ะผมก็แค่โกหกคุณตำรวจเขาเฉยๆผู้หญิงคนนี้กับลูกของเขาเนี่ย ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียของผมหรอกครับ
อ้าว
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉันกับลูกเอาไว้อะแถมยังช่วยรับผิดชอบแทนฉันอีกอะฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยอะค่ะ
ทำไงได้อะคุณ คุณคงมีความจำเป็นมากอะถึงต้องทำแบบนั้น และอย่างของที่คุณขโมยมาก็แค่เป็นนมกับแพมเพิร์สอะผมก็เลยพอเข้าใจว่าคุณทำไปเพื่อลูกอะครับ
เดี๋ยวนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นขโมย แต่อาร์ตนี่แกช่วยขโมยเหรอ
อ๋อแม่ครับ ผู้หญิงคนเนี้ย ไม่ได้ดูมีพิษมีภัยร้ายแรงสักหน่อย อีกอย่างนะครับ เธอก็มีลูกติด ถ้าเธอไม่ลำบากจริงๆเนี่ย เธอก็คงไม่ทำแบบนี้หรอกนะครับแม่
แต่อาร์ตแกก็ใจอ่อนแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ขโมยของหมดบ้านแกหรอก
ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงฉันจะเป็นขโมยอ่ะ แต่ฉันก็ไม่ใช่คนที่จะลืมบุญคุณใครง่ายๆหรอกค่ะ งั้นฉันกับลูกขอตัวก่อนนะคะ คุณจะได้ไม่เดือดร้อนอ่ะ
เออเดี๋ยวครับ งั้นคุณรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาของกินมาให้
คุณจะทำอะไรลูกฉันอะ
ฉันขอดูอะไรหน่อย แหวนนี่ เธอไปเอาแหวนนี่มาจากไหน
แหวนของลูกฉันเองค่ะ
เธอโกหก เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกเธอ
คุณรู้ได้ไงคะ
เธอบอกฉันมานะ เธอไปเอาเด็กคนนี้มาจากไหน เธอไปขโมยเขามาจากใคร
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ขโมย
โกหก ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้ค่ะ
หมอเสียใจด้วยนะคะ พี่สาวของคุณเนี่ยร่างกายอ่อนแอมาก เธอเสียเลือดมากระหว่างคลอดอะค่ะ หมอพยายามช่วยชีวิตเธอเต็มที่แล้ว
หมายความว่าไงคะหมอ พี่สาวฉันเป็นอะไรคะ
พี่สาวของคุณแม่ของเด็กเนี่ย เธอเสียชีวิตแล้วค่ะ
ฮะ พี่แอน พี่แอน
หมอคิดว่าคุณต้องเป็นผู้ปกครองให้กับเด็กคนนี้แล้วล่ะค่ะ
หนูไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวน้าเนี่ย จะเป็นคนดูแลหนูเอง
เธอเป็นน้องสาวของแม่เด็กคนนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณรู้ได้ยังไงว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของฉัน
ก็เพราะฉันรู้จักแม่ของเด็กคนนี้นะสิ เงินหนึ่งล้านกับแหวนเพชรวงนี้ ฉันจ้างให้เธอออกไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ
คุณแม่คะ
หล่อนไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ เธอไม่ใช่ลูกสะใภ้ของฉัน และฉันก็ไม่เชื่อว่าเด็กในท้องของหล่อนน่ะจะเป็นหลานของฉัน ลูกฉันน่ะต้องแต่งงานกับคนที่ฉันหาให้เท่านั้น ส่วนเธอ ก็ไปอยู่ในที่ของเธอซะ
คุณเองเหรอคะที่เป็นคนจ้างให้พี่สาวของฉันอะออกไปจากชีวิตลูกชายของคุณอะทั้งๆที่ยังท้องอยู่ คุณรู้ไหมว่าพี่สาวของฉันอะต้องตรอมใจขนาดไหนที่คุณมาพราก คนรักของเขาไปอะ
อาร์ต
แม่ เด็กคนนั้นเป็นลูกของผมกับแอนเหรอครับ
แต่อาร์ตคือว่าแม่
แม่ครับ ไหนแม่บอกว่าที่แอนทิ้งผมไปเนี่ย เป็นเพราะว่าแอนละอายใจ ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของผมไงครับ
ไม่จริงนะคะ พี่สาวฉันไม่ใช่คนแบบนั้นอะ พี่สาวฉันไม่มีทางสวมเขาให้คุณแน่นอน
ฉันผิดเหรอ ที่ฉันจะปกป้องลูกชายฉันน่ะ แล้วคุณแน่ใจได้ยังไง ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของลูกชายฉัน
ถ้างั้นคุณก็ตรวจ ดี เอ็น เอ เลยสิคะ ถ้าผล ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วพบว่าหลานของฉันอะคือลูกของลูกชายของคุณอะคุณจะต้องรับผิดชอบทั้งชีวิตพี่สาวของฉันแล้วก็ชีวิตของเด็กคนนี้
ได้ ถ้าเด็กคนนี้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน ฉันจะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้เด็กคนนี้
คุณพูดแล้วนะคะ
ผมจะเปิดแล้วนะครับ ลูกพ่อ
นี่คงเป็นโชคชะตาที่ทำให้พ่อกับลูกมาเจอกันสินะคะ ส่วนคุณน่ะอย่าลืมทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะ อย่างน้อยเด็กคนนี้ก็เป็นหลานของคุณ ฉันหวังว่าคุณจะแก้ไขสิ่งที่คุณทำผิดพลาดไปนะคะ
นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันทำให้หลานตัวเองต้องลำบาก เพราะความอคติแท้ๆเลย
ต่อไปเนี้ย ผมจะดูแลลูกของผมให้ดีที่สุด เพื่อชดใช้ให้กับเขา ส่วนคุณนะครับ ถ้าคุณอยากอยู่ดูแลลูกของผมเนี่ย คุณจะอยู่ต่อก็ได้นะครับ ผมมีที่พักแล้วก็มีเงินเดือนให้ แต่ผมขอแค่อย่างเดียวนะครับ ขอให้คุณเนี่ย ทำหน้าที่เป็นแม่ของเด็กคนนี้ต่อไปได้ไหมครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณเหมือนกันนะครับ ที่ดูแลลูกของผมมาตลอดอะ
แม่ขอโทษนะอาร์ตที่แม่ทำผิดพลาดลงไป แม่สัญญาว่าต่อไปเนี้ยแม่จะชดใช้ให้เด็กคนนี้ทุกอย่าง และแม่จะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้เด็กคนนี้ แม่หวังว่าอาร์ตกับลูกจะยกโทษให้แม่นะ
ครับแม่ ผมก็หวังว่าแม่เนี่ย จะรักลูกของผม เหมือนที่รักผมเช่นกันนะครับ